ณีนะ คนที่มีเป็นปุถุชนก็จะถือว่าเป็นประเพณี แต่คนที่เข้าถึงธรรมแล้วต้องทำ เข้าใจนะ <laughs> เอาศีลห้าไปสักไกลอีกแล้วกลับมาศีลใหม่ ศีลแปดเอาห้าให้อยู่ซะก่อนถ้าห้าอยู่ได้ก็เอาแปด <laughs> นะเพราะถ้าเรามีศีลแล้วสังคมมันสงบ ครอบครัวก็เป็นสังคมที่เล็กที่สุดใช่ไหม ถ้าหัวหน้าครอบครัวมีศีลมันสงบครับ โดนคนข้างๆเขาด่ามันก็นิ่งมันก็นิ่งกระจายเนาะ ถ้าทุกคนในครอบครัวในสมาชิกครอบครัวต่างคนต่างมีศีลโอ้โหมันน่าอยู่เหมือนวัดเลยครับ เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นทำตัวเราเองให้เป็น มีศีลคุมใจไปก่อนก็จะทำให้สังคมสงบ สังคมบ้านเราที่มันไม่สงบเดี๋ยวนี้เพราะมันทุศีลเข้าใจเนาะ ศีลห้าศีลแปดศีล10นี่ของอะไรสามเณรนะสามเณรีเนี่ยก็ศีล10ของพระเท่าไหร่นะ227ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวนี้เมืองไทยมีภิกษุณีละพระผู้หญิง311เอ๊ะทำไมต้อง311เอาเป็นผู้ชายกับผู้หญิงไหนดีกว่ากันนะ <laughs> ถ้ามีศีลมากก็แสดงว่าต้องไม่ค่อยดีมันก็ต้องเอาศีลมากๆมาคุม <laughs> ให้เกิดเป็นผู้ชายดีกว่านะ ทำได้นะไม่ใช่ทำไม่ได้ เนี่ยศีลเนี่ยนะถ้าเรามีอยู่ในใจทุกขณะตื่น สีเลนะโภคะสัมปทาโอ้ทรัพย์มันอยู่จริงๆเลย แต่ถ้าไม่มีศีลทรัพย์มันวิ่งเข้าปากขวดเหล้า <laughs> ผู้บรรยายแต่ก่อนนี่ยังไม่ปฏิบัติธรรมเพราะเงินเดือนออกปลายเดือนนะ วิ่งไปซื้อเหล้ามานั่งโจ้กันนะวิ่งเข้าปากขวดเหล้า นี่ถ้าซ้ำอัพกันนี่คงจะเป็นหลายหมื่นนะ <laughs> กว่าจะเลิกได้ใช่ไหมถ้าเรามีศีลทรัพย์มันก็ไม่ไปไหนมันก็อยู่ในกระเป๋าเรา สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะสุขติงยันติเราจะมีความสุขครอบครัวจะมีความสุขได้ก็ต้องมีศีล แต่ว่าถ้าครอบครัวทุศีลไปกินเหล้าไปด่ากันอะไรเงี้ย มันก็วุ่นวายเนาะ สีเลนะนิพพุติงยันติจะไปนิพพานได้ถ้าศีลไม่ครบไม่มีทาง ไปได้แค่หัวสะพาน นั้นศีลสำคัญปฏิบัติธรรมได้ไม่ได้แต่เข้าไม่ถึงธรรมถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ ศีลห้าพอแล้วครับอย่างวิสาขาศีลห้ายังเป็นโสดาบัน โตขึ้นแต่งงานมีลูกต้อง20แค่ศีลห้าเท่านั้นเองครับ แล้วก็ลูกสาวคนสุดท้องของอนาถบิณฑิก สุมนาเทวี นั่นแกก็ศีลห้าครับ แต่งงานไปปฏิบัติธรรมได้เป็นสกิทาคามี นะมีกามาราคะอ่อนๆก็ยังเสพ เมถุนได้ แต่ก็ไม่รุนแรงเท่ากับพวกศีลห้า อย่างวิสาขานี่ก็เอาลูกสักต้อง20พวกเราทำมาถึงไหมครับ สถิตินี่ทำไม่ถึง นั้นศีลห้าพอแล้วนะมันก็อย่างน้อยก็กันอบายภูมิได้ ศีลห้าเดี๋ยวนี้วิสาขาไปอยู่ที่ไหนดูสิบมัน ขึ้นสูง แต่ถ้าจะเป็นอนาคามีต้องศีลแปด ต้องไม่ยุ่งกันเลยนะ อย่างพระมหากัสสปะทำให้ดูเป็นตัวอย่างต้องศีลแปดครับไม่งั้นขึ้นไม่ถึง เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็เอาศีลห้ากันแล้วกันนะ ส่วนของพระเนี่ยศีลท่านเยอะๆก็เรื่องของท่านนะ <laughs> เราไม่ได้บวชเป็นพระ ในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีภิกษุ ท่านเคยได้ยินไหมชื่อติสสะภิกษุ โอ้ popular มากคนนี้เป็นคนที่มีสัมมาคารวะดี คือรู้จักกันในหมู่สงฆ์ในครั้งพุทธกาลมาก ถ้าถามองค์ไหนไม่รู้จักติสสะภิกษุนี่ไม่มีรู้จักหมด ก็ปรากฏว่าตอนหลังแกก็ตายไป แกปฏิบัติสมถะภาวนา จนเข้าฌานได้ตายก็ไปเกิดเป็นติสสะมหาพรหม อยู่ในพรหมโลกชั้นที่3ชั้นมหาพรหมมาร ตอนนั้นพระมหาโมคคัลลานะเอ๊ะอิสัต ภิกษุติสสะภิกษุตายแล้วไปไหนแกก็อยากจะรู้ก็เข้าฌานพอออกจากฌานได้แกก็อธิษฐานขอเจอติสสะภิกษุซิว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนอ้าวไปอยู่พรหมโลก ไปนั่งอยู่หน้าวิมานของติสสะติสสะก็จำได้โอ้ท่านมหาโมคคัลลานะยังอยู่ในสัญญาเดิมยังรูปนี้ร่างนี้ จำได้แต่พระมหาโมคคัลลานะจำติสสะมหาพรหมไม่ได้เพราะไม่เคยเห็นแต่จำติสสะภิกษุได้เพราะรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไป ตอนหลังก็ปรับความเข้าใจกันดีแล้ว ท่านโมคคัลลามหาโมคคัลลานะก็ถาม ติสสะมหาพรหมท่านติสสะ จะรู้ได้ยังไงว่าในสวรรค์ชั้นไหนเนี่ยมีเทวดาที่เป็น โสดาบันบ้างล่ะ ท่านฟังให้ดีนะมันจะเกี่ยวกับเราเนี่ย มันเรื่องศีลเนี่ย ติสสะมหาพรหมก็บอกว่าโอ้พระคุณเจ้าไม่ยากเลย ดูองค์ไหนเนี่ยเทวดาองค์ไหนหรือพรหมองค์ไหนเนี่ยนะ มีศีลไม่ขาด ไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยไม่ด่างไม่พลอยคือไม่มีกิเลสปนเปื้อน เข้าใจนะ ไม่ขาดไม่ทะลุก็คือมีครบ ข้อแรก และอีกข้อหนึ่งมีจิตมั่นคงในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เนี่ยเป็นเทวดาโสดาบันแล้วก็มีในทุกชั้นเลย ที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็จะบอกพวกเราว่าการจะเข้าถึง ดวงตาเห็นธรรมหรือปฏิบัติธรรมแล้วเข้าถึงธรรมได้เนี่ย ศีลเอาแค่ห้าเนี่ยต้องไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอย ถ้าใครผู้ใดทำได้ เข้าฌานได้ง่ายดีไม่ดีจะก่อน7 วันอย่างผู้บรรยายไปทำให้ดู เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ตอนนี้เราก็ดูไปทั่วๆแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้คนเข้าสำนักนั้นออกสำนักนี้ไปสำนักโน้นโอ้โหต้อง5 สำนัก10 สำนัก พฤติกรรมยังกระเรียกกระลาด ก็เพราะเขาเข้าไม่ถึงธรรมเพราะศีลก็ไม่บริสุทธิ์ เข้าใจนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องทานเรื่องศีลเนี่ยรักษาไว้ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เทศจากพระโอษฐ์นะ เทศให้ยัสสะฟังว่ายัสสะ การมีทานมีศีลอยู่ในจิตเนี่ยมันเป็นคุณธรรมของชาวฟ้าชาวสวรรค์ตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ สวรรค์มีอะไรก็เสพกามเหมือนเรานี่แหละ แต่เขาเสพกามที่ละเอียด ของเรานี่กินข้าวคำว่ากามเนี่ยคือสัมผัส หูสัมผัสเสียงเพราะๆก็ชอบเนี่ยเขาเรียกว่ากามมาสุข ใครเขาด่าเราหูได้ยินเราก็ไม่ชอบเนี่ยกามมาทุกข์ เนี่ยกามมันหมายถึงไอ้สัมผัสทางหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเขาเรียกกาม ในสวรรค์ก็มีการเสพกามแต่มีการเสพเป็นทิพย์ เสพกามที่เป็นทิพย์ อย่างเวลากินข้าวเนี่ยถ้ามนุษย์เนี่ยกว่าจะหมดจานนี่เหนื่อยเหมือนกันนะยิ่งอายุมากๆยิ่งเหนื่อยนะ แต่เทวดาเขาไม่เอาข้าวไปเส้นเขานึกอยากกินเขาก็อิ่มแล้วครับ เนี่ยนะเป็นทิพย์อย่างสมมติเขาอยากจะเสพกับคนนี้แค่เขานึกปั๊บเขาก็จบแล้วครับของเรานี่เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกเนาะ พูดอย่างก็รู้ นี่ของจริงประสบการณ์ตรงว่าบนสวรรค์เป็นอย่าง เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าถึงความจริง <laughs> นะก็พูดเรื่องจริงๆให้ฟังไปที่ไหนคนก็ฟังกันเยอะก็เพราะอย่างนี้ คนเป็นพันเลยเป็นแสนจะฟังบอกไม่เอาแล้ว <laughs> เหนื่อยแก่แล้ว เนี่ยบนสวรรค์เขาเสพกามที่เป็นทิพย์ เข้าใจนะ เสพกามที่เป็นทิพย์อย่างเวลาเขาจะร้อนเขาจะอาบน้ำเนี่ยเขาลงไปจุ่มปุ๊บขึ้นมาไม่ต้องไปฟอกสบู่ถูตัวกันเป็นนานสองนาน เขาจุ่มปั๊บขึ้นมาปั๊บหมดละสบายแล้ว โอ้โหลองไหมล่ะ <laughs> เล่าให้ฟังแล้วเวลาเขาจะไปไหนนะ มันก็เหมือนมนุษย์เนี่ยถ้าเป็นภูมิเทวดาเทวดาพื้นดินเนี่ยนะ สวรรค์นะ เดิน <laughs> เดี๋ยวนี้เห็นมาในศาลพระภูมิก็จะเอาอะไรนะ เอาช้างเอาม้าใส่ไว้เพราะไปไหนไกลๆเนี่ยแกก็ใช้ช้างใช้ม้า เข้าใจเนาะ อย่าเอารถเบนซ์ใส่เพราะเทวดาพวกนั้นใช้ไม่เป็น <laughs> เอาไปก็เติก เติกนี่เป็นภาษาเหนือเขาบอกมันลก เทวดาลกสาร <laughs> ใช้ก็ไม่เป็นเอาไปจอดทิ้งไว้ นะเอาช้างเอาม้าเขาขี่ได้ แล้วเคยเห็นช้างสามหัวไหม มีจริงนะอยู่ในดาวดึงส์ ทีแรกผู้บรรยายเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรว่าช้างมีตั้งสามหัวไม่เชื่อครับ ตอนไปปฏิบัติธรรมโอ้มาแล้วช้างเอรา